เอานะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีเกมใหม่มาแนะนำนะครับผมเกมที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้นะฮะนั่นก็คือ STELLA FANTASY บอกได้คำเดียวนะผมว่าภาพในเกมนี่สวยจริงๆเลยแค่หน้าเว็บไซต์ของเขานะฮะก็ถือได้ว่ากินขาดแล้วนะ <laughs> นี่แค่ภาพหน้าเว็บไซต์นะผมถ้าภาพในตัวเกมเนี่ยจะขนาดไหนต้องรอรุ้นกันนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นเกม Triple A เลยนะครับผมแนว ARPG นะครับผมภาพสไตล์อนิเมะสุดน่ารักนะครับผมก็จะมีทั้งแพลตฟอร์ม PC แล้วก็ mobile เลยนะฮะแต่ mobile นี้น่าจะตามมาช้านิดหน่อยนะครับผมระบบในตัวเกมนี่ก็จะมีหลากหลายระบบเลยนะครับผมทั้งระบบการทำฟาร์มการล่าสัตว์ หรือการซื้อ land การรวบรวมวัสดุเพื่อที่จะ craft นะครับผมเจ้าตัวของ NFT อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะหรือเราจะสามารถซื้อ NFT ใน Market Land ของเขาแล้วก็ไปเล่นนะผมให้ผ่านด่านสูงๆ จะได้แบบของดีๆ อุปกรณ์ดีๆ มา craft เป็น NFT แล้วก็เอาไปขายใน Market Land ได้อีกเช่นกันนะครับผมส่วนตัวละครนี่แรกๆ น่าจะมีมาให้ประมาณ 3 ตัวนะฮะแต่หลังๆ ผมว่าน่าจะมีเพิ่มมาอีกเยอะแยะเลยละครับผมแต่ต้องยอมรับจริงๆนะครับผมว่าภาพเกมนี้สวยจริงๆนะครับเขาใช้ Unreal Engine 4 ในการพัฒนาเกมนี้ขึ้นมาเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราดูกันที่หน้าเว็บไซต์ของเขากันก่อนเลยนะครับผม ก็นี่เลยครับผมก็จะมีในส่วนของการ hunt การล่าสัตว์ การ farming การซื้อเจ้าตัว NFT ที่เป็น NFT แบบ land นะผมการซื้อตัวละครเนี้ยน่าจะมีเหมือนกันนะ แล้วก็การ earn นะครับการทำ product NFT ขึ้นมาก็คือการสร้าง NFT ขึ้นมาแล้วเราก็มาขายในตลาดได้นะฮะคือรูปแบบตัวเกมผมว่าดีเลยนะผมเป็นการ craft NFT มาขายให้กับคนอื่นที่เขาไม่สามารถ craft ได้หรือไม่สามารถ drop ออกมาจาก monster ได้นะฮะ work นะ work นะจะได้ไม่มีการโกงกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น roadmap ของเขานะก็เขียนไว้นะครับผมว่าเดือนนี้นะผม July เดือนนี้นะเดือนที่ 7 นี้นะครับผมจะมีการเปิดนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับจะเปิดแพลตฟอร์มของ PC มาก่อนนะ แล้วก็น่าจะมี mobile ตามมานะผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะตามมาตอนไหนอะนะ <laughs> รู้แค่ว่าปลายเดือนนี้นะครับผมมาแน่นอนครับ PC อดใจรอกันอีกสักนิดนึงนะครับผมเกมใหม่ก็จะมาให้เราได้เล่นแล้วนะฮะเกมนี้ก็ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะ ผมมองว่าภาพเกมคล้ายๆกับ Genshin Impact แล้วก็ยังมีคล้ายๆกับอีกเกมหนึ่งด้วยนะผมไม่รู้จักชื่อนะที่ดังๆตอนนี้หรือเปล่า <laughs> ภาพคล้ายๆกันนะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าผู้พัฒนาของเขานะฮะ ก็เป็นรูปการ์ตูนการ์ตูนเนาะ นี่ก็เป็นช่องทางติดตามของเขานะก็มี Discord กับ Twitter นะผมก็มากดติดตามได้นะฮะหรือใครอยากอ่าน white paper ก็สามารถมาอ่านได้ที่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ตรง Market ตรงนี้ยังเป็น coming soon อยู่นะ ยังไม่มานะครับผมก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะผมเป็นอีกหนึ่งเกมนะผมที่น่าจะอยู่ในใจของหลายคนนะเพราะว่ามันมีกระแสมาตั้งแต่ตอนเกม จะทำแล้วเนี่ยผมก็มีการพูดถึงกันหนาหูเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมติดตามกันด้วยนะฮะเกมตัวนี้นะ เอาแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้มาพูดถึงเกมนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้คลิปแจ้งเตือนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ